สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับความคลาดเคลื่อน หรือ Error ที่พบมากในการทำการทดลองนะครับ ในการทำการทดลอง เรามักจะต้องวัดค่าปริมาณหนึ่งๆว่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร โดยใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งทุกครั้งที่มีการวัด ค่าที่วัดได้จะมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นอยู่เสมอแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียว ดังนั้นคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า ความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นจากอะไร และแก้ไขอย่างไร เพื่อให้เกิดความคลาดเคลื่อนที่น้อยที่สุดนะครับ มาเริ่มที่การอ่านสเกลกันก่อนเลยนะครับ สำหรับการอ่านค่าจากเครื่องมือวัดที่แสดงผลด้วยสเกลนั้น เราต้องทราบความละเอียดของเครื่องมือนั้นๆเสียก่อนว่าสามารถอ่านได้ละเอียดที่สุดเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น ไม้บรรทัดที่มีช่องสเกลเล็กที่สุดเท่ากับ 1 มิลลิเมตรหรือ 0.1 เซนติเมตร เราก็จะสามารถอ่านได้ละเอียดที่สุดเพียงทศนิยมตำแหน่งเดียวของเซนติเมตรเท่านั้น และเราต้องประมาณค่าตัวเลขหลังทศนิยมตำแหน่งที่ 2 เพื่อให้ได้ผลการวัดใกล้เคียงกับความจริงที่สุด ทิศทางของการอ่านสเกลก็มีผลต่อค่าที่อ่านได้เช่นกัน ถ้าเรามองในมุมเอียงไม่ว่าจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวา จะทำให้ค่าที่อ่านได้มีค่าน้อยหรือมากกว่าค่าจริง ดังนั้นในการอ่านสเกลควรอ่านให้อยู่ในแนวเดียวกับสายตา เพื่อให้ได้ค่าที่แม่นยำมากที่สุดครับ สำหรับการตวง ในห้องปฏิบัติการเรามักจะใช้อุปกรณ์วัดปริมาตรของสารละลายได้แก่ บิวเลต ปิเปต กระบอกตวง และขวดปริมาตร เมื่อบรรจุสารละลายลงในอุปกรณ์เหล่านี้ ผิวหน้าของสารละลายจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้ง ซึ่งเกิดจากแรงดึงดูดระหว่างผิวของอุปกรณ์กับสารละลาย การอ่านปริมาตรของเหลวจึงต้องอ่านที่ตำแหน่งส่วนโค้งล่างของผิวของเหลวนั่นเอง ตำแหน่งของระดับสายตาในการอ่านปริมาตรมีความสำคัญต่อค่าที่ได้จากการอ่านด้วยเช่นกัน ถ้าระดับสายตาอยู่เหนือส่วนโค้งเว้าต่ำสุดของสารละลาย ปริมาตรที่อ่านได้จะสูงกว่าปริมาตรจริง แต่ถ้าระดับสายตาอยู่ต่ำกว่าส่วนโค้ง ปริมาตรที่อ่านได้จะต่ำกว่าปริมาตรจริง ดังนั้นระดับสายตาจึงควรอยู่ในระดับเดียวกับส่วนโค้งต่ำสุดของสารละลาย ค่าที่อ่านได้จึงจะมีค่าที่แม่นยำมากที่สุด ความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากปริมาตรของของเหลวบางส่วนติดค้างที่อุปกรณ์ การตวงของเหลวโดยใช้กระบอกตวงไม่สามารถวัดปริมาตรของเหลวได้แม่นยำ เนื่องจากกระบอกตวงเป็นอุปกรณ์วัดปริมาตรที่สอบเทียบโดยการวัดปริมาตรของของเหลวที่เติมลงในกระบอกตวงเท่านั้น ดังนั้นเมื่อถ่ายเทของเหลวออกจากกระบอกตวง จะมีของเหลวบางส่วนติดค้างอยู่ในกระบอกตวง ทำให้ปริมาตรของของเหลวที่ถ่ายเทออกมา มีค่าน้อยกว่าที่วัดได้นั่นเอง การเทียบสีด้วยตาเปล่า การรับรู้หรือการมองเห็นสี ก็เป็นความคลาดเคลื่อนอีกอย่างหนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่น การวัดค่าความเป็นกรดเบส โดยการเทียบสีจากกระดาษวัด pH ที่มีแถบสีระบุค่า pH เป็นตัวเลขไว้ จะเห็นว่าที่ pH ใกล้เคียงกัน สีจะใกล้เคียงกันด้วย ดังนั้นในการเทียบสีจึงขึ้นอยู่กับความสามารถในการมองเห็น และดุลพินิจของผู้ทำการทดลอง ว่าสีที่วัดได้นั้นจะใกล้เคียงกับค่า pH ใดมากที่สุด ซึ่งความคลาดเคลื่อนจึงอาจจะเกิดขึ้นได้ในขั้นตอนการเทียบสีนี้เอง อีกหนึ่งตัวอย่างคือการทำไตเตรตที่ใช้ indicator ที่เปลี่ยนสีได้เมื่อ pH เปลี่ยนไป ตัวอย่างเช่นการทำไตเตรตกรดเบสที่ใช้ฟีนอฟทาลีนเป็น indicator ซึ่งจะไม่มีสีเมื่ออยู่ในสารละลายที่เป็นกรด แต่เมื่ออยู่ในสารละลายที่เป็นเบส pH 8.3 จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู และจะมีสีที่เข้มขึ้นเมื่อมี pH สูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ความไวต่อประสาทสัมผัสมีผลต่อความคลาดเคลื่อนเช่นกัน เช่น การจับเวลา เป็นความคลาดเคลื่อนที่ไม่มีรูปแบบ ไม่สามารถควบคุมได้ ขึ้นอยู่กับประสาทสัมผัสของผู้ทำการทดลอง ซึ่งอาจจะแก้ไขได้โดยการทำซ้ำหลายๆ ครั้ง เพื่อให้ได้ค่าที่เป็นไปได้ และใกล้เคียงค่าจริงมากที่สุด ตำแหน่งการวางเทอร์โมมิเตอร์ ตัวอย่างการวัดอุณหภูมิของของเหลวที่กำลังให้ความร้อน ควรวางเทอร์โมมิเตอร์ให้อยู่บริเวณกึ่งกลางของภาชนะที่ใส่ของเหลวนั้น เพราะเป็นตำแหน่งที่ค่าอุณหภูมิที่วัดได้ เป็นความร้อนที่กระจายอยู่ในของเหลวทั้งหมด ไม่ควรวางเทอร์โมมิเตอร์ชิดด้านใดด้านหนึ่งของภาชนะที่ใส่ของเหลว เนื่องจากเป็นตำแหน่งที่ของเหลวเพิ่งได้รับความร้อน หากวางเทอร์โมมิเตอร์ในตำแหน่งดังกล่าว จะทำให้อุณหภูมิที่วัดได้มีค่าสูงกว่าความเป็นจริง การวัดอุณหภูมิเย็น จากรูปจะเห็นได้ว่า หากเราใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิโดยตรงจากน้ำแข็ง ค่าที่วัดได้จะมีค่าที่ไม่แน่นอน เนื่องจากว่าระหว่างก้อนน้ำแข็งมีช่องว่างอยู่ ทำให้ความเย็นกระจายตัวอย่างไม่สม่ำเสมอ แต่ถ้าเทน้ำใส่ลงไป น้ำจะเป็นตัวช่วยกระจายความเย็นให้ทั่วทั้งภาชนะ ปลายเทอร์โมมิเตอร์จะได้สัมผัสกับอุณหภูมิที่แท้จริง ค่าที่อ่านได้จึงมีความแม่นยำมากขึ้น ถึงตอนนี้เราก็ได้รู้ถึงสาเหตุและการแก้ไขความคลาดเคลื่อนแล้ว อย่าลืมนำไปใช้กันนะครับ ผลการทดลองที่ได้จะได้คลาดเคลื่อนน้อยที่สุดครับ